สี่ low สี่ high แล้วเคาะไปฟากนั้นมันนี่เป็นห้า low ห้า high เดี๋ยวบอกวิธีเข้าเกียร์เลย ว่าเข้าจังไดเกียร์นี่ เดี๋ยวนี้
เหยียบเบรกเลยเนาะ
ส่วนตัวนี้เป็นตัว retard มีหกระดับ เอฟ พักตัวทับอีนี่จะเป็นออโต้เนาะ
ปุ่มสัมผัส กดจึ้ง ดับเนาะ
ให้ตู้เย็นก็มีเฉพาะน้ำมีแต่น้ำเนาะ พวกน้ำพวกนมไปนั่นนะ มี ให้กิน ยามเวลาหิว โลโลสบายดีสบายดี มื้อนี้เราก็อยู่ที่สางบ่อเตน มาถ่าตู้เนาะ พอดีมีคอมเมนต์ว่าอยากให้รีวิว รีวิวคันนี้เนาะ เดี๋ยวก่อนจะรีวิวเขาก็ต้องรู้ ประวัติมาก่อนคันนี้มันมาจังใดไปจังใดมาจังใด มีประวัติยาวนานเนาะคันนี้ <laughs> ตะกี้แม่นมันเป็นของ เป็นรถของอ้ายข้อยเนาะคันนี้ แล้วค่อยไปซื้อตอนเรา อ่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้ ว่าเบิดไปเท่าไหร่นำคันนี้ คันนี้แม่น SITRAK ห้าร้อยสี่สิบแห่งมา เป็นรถเก่านะรถมือสองได้ สองแสนสามหมื่นกิโลละ พวกชุดแต่งพวกนี้ก็เบิดไปหลายเติบได้ รวมๆแล้วนี่ อยู่หลักแสนนี่แหละเฉพาะเครื่องแต่งเฉพาะของรถได้ แต่งใส่ ในรถนี่แหละเอาไว้ใส่มีพวกแอร์พวกตู้เย็นแน่พวกเครื่องแต่งสมพัดเนี่ย <laughs> รวมแล้วตกอยู่หลักแสน <laughs> เดี๋ยวเราจะมาไล่เบิ่งให้มีหยังแด่ เบิ่งข้างหน้ากันเนาะ เบิ่งสุดถึงก่อนหลังคา หลังคามี มิชลิน อันนี้เป็นมิชลินตัวแท้เนาะ สั่งมาจากไทย ตัวนี้ตอนซื้อตอนนั้นตัวหนึ่งสองพันห้าร้อยบาท สองตัวก็ตกไปหกพันแล้วเนาะ ส่วนไฟ ไฟนี่แมน ดวงหนึ่งพันห้าร้อยบาทเนาะ มีทั้งหมดแปดดวง ที่จริงมีเก้าดวงเนาะแต่ว่าอยู่ในรถอีกดวงหนึ่งมาทวีเราจะมาใส่อยู่ลุมนี่สี่แต่กระเทิน ว่าจะมาใส่นี่สี่เราบ่ได้ตอนเราเฮ็ดบ่ได้แทก บ่ได้แทกดีแล้วนึกว่ามันจะพอดีแล้วได้แต่สามดอก <laughs> ส่วนโลโก้นี่เป็นโลโก้ไฟเนาะสั่งมาวางเดือนหลังเนี่ย มีไฟ ตัวเดิมบ่มีเนาะ รถบ่ได้ล่างนะรถ <laughs> ส่วนสุดเลทแมน อ่าเฮ็ดเองกับหมู่อยู่เวียง ซื้อเลทมาแล้วก็ซื้อข้องอ ซื้อข้องอมา หมู่เป็นคนจอดให้ข้อยเป็นคนตัดเนาะเราไปจดเราต้องได้ตัด ตัดคือแบบจั่งซี้เนี่ยข้องอ ตัวนี้จะบ่ได้ตัดเนาะมาเปิดใส่แล้วก็จอดเลย ส่วนตัวนี้มันต้องได้ตัดหามุมซอกมุมให้ได้ คือทั้งลุ่มคือกัน ทั้งลุ่มมันเป็นมุมเป็นข้อต่อข้อโค้งบ่กะหลาย ก็เบิดอยู่ประมาณไล่รวมๆแล้วเบิดประมาณ สามสี่พัน บาทเนาะตัวลุ่ม เพราะเราซื้อมาเฮ็ดเองก็บ่เบิดหลายเนาะ แล้วอ่าลืมแว่นเนี่ย แว่นนี่สองข้างก็ประมาณ เท่าใดเนาะสั่งให้คนเวียดเอามาให้ มันถูกอยู่ล้านปลาย ล้านปลายแล้วแว่นสุดแว่นสองข้าง ประมาณสี่ประมาณ สามสี่พันเนาะประมาณนี้แหละล้านเจ็ดล้านแปดนะ ไฟอันรถไฟติดอยู่นี่เนาะ ไฟติดตามเลตามนี้ไปมีประมาณอยู่ซับ ไล่ไว้ประมาณแปดดอก แปดหรือสามสิบนี่แหละ แล้วมีเหลืออีกแล้วซื้อไว้กันขาดเด้ <laughs> ดอกหนึ่งแม่นแปดสิบบาทเนาะหรือว่าสี่สิบพัน สั่งจีน ส่วนสติกเกอร์ก็เฮ็ดไปเฮ็ดเองเนาะซื้อสติกเกอร์มาเป็นแมท ไอ้เบิดเบิดอยู่ประมาณทั้งสีดำทั้งสีเทาเบิดอยู่ประมาณรวมแล้วสีดำนี่ ตกอยู่ประมาณสามเมตร <laughs> หากยังเหลือเนาะเหลือจะจะจะใส่อ่าถ้าข้างอีกจะเพราะว่าจะได้ต่อหาวข้างอันลงเป็นเฮ็ดเป็นฝามืดแล้วเฮ็ดสีเฮ็ดสีแล้วเฮ็ดลายเนาะ สีดำเบิดอยู่สามเมตรและสีเทานี่ เบิดอยู่ประมาณสิบห้าเมตรเนาะ ก็สามสี่พันคือกันเนาะ <laughs> ส่วนล้อแม่นเอามาแต่ไทยเนาะ เป็นงานงูเฮง ให้หมู่สั่งให้ อ่าราคาแม่นล้อหนึ่งห้าพันห้าราคาอยู่ไทยมาตกมาอยู่ลาวค่าส่งค่าหยังมามันก็ถูกอยู่ประมาณ หกพันเนาะไล่ไล่ต่ำๆไปหกพัน บ่ได้ล่างเนาะ <laughs> แล้วก็มีสุด ฝาขอบตัวนี้เนี่ยเขาเอิ้นอิหยัง ขอบนอกบ่ <laughs> ตัวนี้ก็จื่อบ่ได้ว่าคู่เท่าไหร่ประมาณพันปลายครับ จริงมีอีกเหลืออีกสองวงอยู่เวียงปะไว้อยู่เวียง วิดไว้ใส่หางแต่บ่เกิดนะ <laughs> นี่ถังน้ำมันประมาณห้าร้อยปลายลิตร นี่แม่นจักรปั่นไฟเนาะเอาไว้เครื่องไว้หยังแต่นี่เขาแต่งใส่ ลวดมัดไว้อยู่ลุ่ม ถังน้ำมัน เมื่อก่อนตอนมาทำอิฐใส่ถังน้ำมันอยู่นี่บ่ได้น้อยโพดได้ซื้อถังใหม่บ่ไหวดูดเนาะมื้อนึงได้ดูดน้ำมันอีกแล้ว นี่เราบ่เคยเนาะเราบ่ฮู้เนาะ <laughs> ไปข้างนั้นเด้ ต่างกันหลายเนาะสภาพตะกี้กับเดี๋ยวนี้ แต่ยังบ่สุดเนาะต่อไปเดี๋ยวจะพาเบิ่งข้างใน รีวิวข้างนอกก่อน สภาพเกียร์เนาะเบิ่งเกียร์ อึ๊บ อ่า นี่แม่นเกียร์ ZF จะเปื้อนๆแหน่หน่อยนึง มีคราบน้ำมันเครื่องย่อยลงไปจากจักรปั่นไฟ เกียร์ ZF สิบหกสปีดแปดเลขโลไฮเนาะ มันจะเป็นสิบหกเกียร์แล้วมีเลขถอย เขาเอิ้นอ่าคันรวมเลขถอยมันก็จะเป็นสิบแปดเกียร์ ว่าเลขถอยมันมีสองเลขเด้ ถอยโลถอยไฮ ส่วนตัวนี้แมนจะเป็นตัวนี้แหละรีทาร์ดหรือว่าอินทาร์เดอร์เนาะ ตัวนี้ใส่ดีเนาะเวลาลงภูลงหยัง มันมีท่อน้ำเลี้ยงไงเนาะตัวนี้เป็นท่อน้ำ ท่อน้ำมาเลี้ยงทำความเย็นเห็นบ่เป็นหยังเรากดรีทาร์ดลงภูแล้วความร้อนจะขึ้นเพราะว่ามันมันใส่น้ำมาเลี้ยงเนาะน้ำจากหม้อน้ำมาเลี้ยง ว่าถ้าบ่เลี้ยงมันจะไหม้เนาะ <laughs> เฟืองท้ายแม่น ถ้าจื่อบ่ผิดแม่นสิบเอ็ด สี่สิบสามบ่เฟืองท้ายเนี่ยเฟืองท้ายน้อยๆเนาะข้างในเครื่องในน้อยๆนึงแต่ตัวนี้มีดาวเทียมซับข้างนะล็อกเพลาข้างนะ อ่า บางคนยังบ่เข้าใจเนาะดาวเทียมแม่นหยังเนาะ บางคนเอิ้นดาวเทียมดาวอังคารอยู่ ดาวเทียมก็คือว่า มันเวลาเราซับดาวเทียมเข้าไปล้อสี่ล้อดิทางหลังนี่มะ มันจะหมุนพร้อมกันแล้วมันจะเฮ็ดให้รถนี่เลี้ยวบ่ได้เนาะมันจะไปซื่ออย่างเดียวเลย ส่วนตัวนี้ตัวซับโป่งเนาะตัวเทิง โอ้ย เข้าใจแล้วเนาะบัดนี้ดาวเทียมดาวอังคารดาวเทียมกับซับโป่งต่างกันจั่งใด บอกไปเลยเนาะจั่งรู้เนาะถ้าซับโป่งนี่ อ่าบางคนบ่เข้าใจว่ามันบืนเบิดบางคนก็เถียงกันว่าบืนล้อหลัง บืนเพลากลางบืนเพลาหลังบ่แม่นเนาะ มันมันทำงานเบิดเวลาแล่นนี่ ตั้งแต่ทำงานมันบ่มันบ่ทำงานเต็มที่คันคันสมมุติว่าเราบ่อั่น เราบ่ ເຮົາບໍ່ກົດອັນສັບໂປ້ງເນາະ เวลาสี่ล้อนี้มีล้อใดล้อหนึ่งเขิน แบบว่ามันเหินนะนะ มันฟรีอะนะ แล้วมันจะฟรีแต่ล้อนะ มันจะบ่ มันจะบ่หมุนเลย แบบเราเอาเอาจิกหรือแม่แฮงมาค้ำขึ้นนี่ล้อหนึ่งเนาะ มันจะฟรี มันจะหมุนแต่ล้อนี้เลย ถ้าเราสับโป้งไป มันจะฟรีอีกล้อหนึ่งบ่เบื้องนั้นกับเบื้องนั้นเนาะ ถ้าเบื้องใดเบามันก็จะฟรีเบื้องนั้น สมมุติว่าคันเราสับโป้งแล้วเราขึ้นกิกล้อนี้ ขึ้นแม่แฮงล้อนี้ ขึ้นแนวแนวละสองให้มันลอยเบิด รถก็บ่ไปเด้ หมุนแต่สองล้อฝั่งนั้นบ่หมุน ถ้าเรากดดาวเทียมเข้าไปปุ๊บแล้วแม่นสับสี่เลย หมุนเบิดสี่พร้อมกันเลย นี่แม่นกระตาสบู่เอามาไว้นี่ ส่วนนี้เนาะ ส่วนนี้แม่นจักร จักรตัวนี้บางคนว่าจักรปั่นแอร์เนาะ มันก็ใช้มีส่วนที่จริงแล้วมันเป็นจักรอ่าสากหม้อไฟ มันจะมีสายไฟ สายไฟสองเส้นเนี้ยเข้าหาหัวหม้อไฟ อ๋อถ่ายรีวิว รีวิวรถหน่อยนึง <laughs> ไปซ้าย <laughs> นี่มันเกี่ยวน้ำมัน ใส่ตะกี้น้ำมันแอดสร้าง มันจะมีสายไฟ นี่ สายบวก สายลบเข้านี่เป็นเจ้าซีโวลต์มันเป็นจักรออโต้ตัวนี้นะ ถ้าไฟตกหลายมันก็จะติดเองทำงานเองเนาะ มันใส่เฉพาะสากหม้อไฟ มันจะมีไดไดสากอยู่นี่ ปั่นสากหม้อไฟแบบว่า เวลาเราอั่นอยากเปิดแอร์นอนตอนสวยสิเนาะแดดร้อนจังซี้เขาเปิดแอร์ปุ๊บแล้วแอร์มันจะกินไฟหลายแล้วมันจะเฮ็ดหม้อไฟเราเบิด แล้วตัวนี้เป็นตัวสาก ถ้าหม้อไฟเราดีเราบ่ติดก็ได้เนาะเราเปิดแต่แอร์เลยก็ได้ บางคนบ่อยากติดจักรอ่าลาเราอั่นเปิดแอร์เลยเปิดได้เนาะแต่ว่าไฟเบิดแล้วรถมันสิติดบ่ได้เนาะตัวนี้แหละตัวมาช่วยสร้างหม้อไฟแม่นแก แกตัวนี้ก็ซื้อเท่าใดตัวโมสามพันเจ็ดบ่สามพันเจ็ดร้อยล่ะ นี่มันไม้ตั้งรถเราเนาะ มีถังน้ำ ถังน้ำแต่งไว้ล้างมือล้างไว้อาบน้ำซื่อๆเนาะบ่ได้หดเบรกหดหยังบ่จำเป็นเนาะแล่นทางเส้นนี้มันบ่ได้เป้เพราะเท่าใดตัวนี้ส่วนตัวนี้แม่นถังน้ำยา น้ำยา น้ำยาดับควันเนาะทุกคนมักเอิ้นกันเนาะน้ำยาแอดบลูรถเพราะว่ารถรุ่นใหม่คุมื้อนี้ต้องมีเนาะกฎหมายบังคับให้มีลดมลพิษ แต่ประเทศเรายังบ่มีเนาะเพราะว่าประเทศประเทศเราผลิตรถบ่เป็นเนาะ <laughs> เพราะว่ารถรุ่นใหม่ส่วนหลายรุ่นใหม่ๆออกมาคือทางจีนนี่บ่มีแล้วเนาะต้องได้มีอันนี้แบบว่าบ่มีอันน้ำยานี่ถือว่าเป็นพวกรุ่นเก่าละบ่มีละบังคับว่าซั่นกฎหมายบังคับให้มีต้องได้ใช้ตัดก็ได้เนาะตัดน้ำยาเราต้องไป remap ใหม่เพราะว่าข้อมูลมันเขียนไว้อยู่กล่องมันอ่ะเข้าเบิ่งข้างในตัวนี้แม่นอันนั้นเนาะอ่ามือกดถุงลมแต่ก่อนมันเป็นถุงลมเลยข้างหลังมันเป็นถุงลมมันเป็นเพลาเดี่ยวตอนซื้อมาแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนใส่เป็นสองโป่งอึ๊บอ้อเข้าไปข้างในนี่เนาะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์จะเป็นเตียงสองชั้นชั้นเทิงเอาไว้เครื่องบางคนก็มักเนาะสองชั้นเนาะแต่ว่าสำหรับข้อยนี่ข้อยบ่มักเด้อเตียงสองชั้นข้อยในใจอยากให้ชั้นเทิงนี่เป็นบ่อนเป็นคือทางหน้าถ้าอาทางหน้าเนี่ยเห็นบ่เป็นตาโบโลบ่อนไว้เครื่องบ่อนไว้หยังจะดีกว่าจะงามกว่านี้ความความอันมักของข้อยเด้ <laughs> ข้อยละมักจั่งซั้นเนาะเอาบ่อนเทิงเป็นบ่อนไว้เครื่องแล้วเป็นเตียงชั้นเดียวโอเคก็เบาะประมาณนี้เนาะอ่าลืมมอดกระแจเปิดกระแจไว้เมื่อกี้นี่อ่าให้เบิ่งหน้าปัดเลยนี่ไม้เห็นเบิ่งสองแสนสามหมื่นเนาะสามพันหนึ่งร้อยหกกิโลแต่อันนี้ก็เข็มความร้อนอันนี้เข็มลมลมมันมีหนึ่งทางสองทางอันนี้ทางสองเป็นไฟอ่ะมันจะกระพริบนิดนึงเวลาเขาเบิ่งอยู่กล้องนี่เป็นถังน้ำมันตัวนี้เป็นน้ำยาแอดบูได้เขียนอยู่นี่เด้เขียนตัวภาษายังเห็นปะแอดบูเขียนใส่ตัวนี้เป็นปุ่มสตาร์ทแต่ก่อนเป็นอ่าแต่ก่อนเป็นอันกระแจธรรมดานี่แหละอ้ายค่อยเปลี่ยนเป็นปุ่มสตาร์ทบ่ตัวนี้หรือว่าเปลี่ยนมานำเขาบ่บ่มั่นใจ สตาร์ทต้องได้เหยียบเบรกเนาะนี่จะเห็นไฟจักรโซเนาะไฟจักรตัวนี้เป็นไฟอันกระตุ้นจักรเนาะเพราะว่าช่วงเออเดี๋ยวดับกันช่วงหนึ่งกระตุ้นจักรมันบ่ได้แล้วไปงมมันไปต่อไฟใส่แล้วมันโซขึ้นเนาะถ้าไปให้จีนเอาเอาไฟลงก็ได้เนาะแต่ก็มันจะน้อยจะไปหามันเดี๋ยวมันสิฟัน <laughs> มีเงินจะไปหามันมันมันมีปัญหาเด้อเนาะไฟจักรโซขึ้นมามันมีหลายรูปแบบเนาะมันหลายปัญหามันต้องเอาคอมเสียบยังฮู้ถ้ามันยังแล่นได้ก็ไปก่อนเนาะ <laughs> เพราะว่าเคยไปเอาลงเทื่อนึงแล้ว ตัวซอดแจ็คเคยไปกวนมาเทื่อนึงแล้ว มาเบิ่งหัวเกียร์ นี่มันเกียร์ เข้าใจปะ หนึ่งโลหนึ่งไฮ สองโลสองไฮสามโลสามไฮสี่โลสี่ไฮแล้วเคาะไปฟากนั้นมันนี่เป็นห้าโลห้าไฮ เดี๋ยวบอกวิธีเข้าเกียร์เลย ว่าเข้าจังไดเกียร์เนี่ย เดี๋ยวนี้ อ่ามันอยู่ภาคโลเนาะมันเคาะได้สองภาคนี่ปึ๊บแล้วภาคนี้ ตบมาปึ๊บมันเป็นอีกภาคหนึ่ง สังเกตเบิ่งตัวเอ็นนี่เนาะวางวาง ตบไปนี่ก็วางนี่มันข้ามมามันข้ามมาฟากนี้มันข้ามมาหาห้า ห้าห้าแปด อ่ะสมมุติเราจะใส่เลขหนึ่งเดี๋ยวนี้มันอยู่ฟากนี้เนาะเราก็เคาะมาปึ๊บ เรายู่มาหน่อยหนึ่ง นี่หนึ่งเข้าไป แล้วตัวดีดโลดีดไฮเราจะอยู่นี่ ปึ๊บ นี่เห็นปะ ถ้ารถเบาแท้บ่จะเป็นดีดก็ได้เนาะข้ามไปเลยก็ได้เพราะว่าหนึ่งโลหนึ่งไฮมันมันเลขมันที่ๆกัน ความไวลื่นกันบ่หลาย อ่าจะให้เข้าใจเนาะ อ่า ธรรมดา หนึ่งโลนี่เป็นเลขหนึ่ง และหนึ่งไฮนี่ มันเป็นเลขสองเนาะแต่ให้ไล่ง่ายๆไล่ง่ายๆว่า หนึ่งไฮนี่เป็นหนึ่งครึ่ง เข้าใจปะ สมมติว่าปึ๊บใส่หนึ่งเข้าไปเนาะดีดไฮไปปึ๊บ เหยียบคาดเข้าไปปึ๊บเป็นหนึ่งครึ่ง หนึ่งหนึ่งไฮมันจะซ่าก็สองโลอ่าเข้าใจละ หนึ่งไฮนี่จะซ่าก็สองโล อ่ะก็เลยเขาเอิ้นหนึ่งครึ่งเอาจังสบายจังบ่งงเนาะหนึ่งครึ่งแล้วก็ใส่สองดีดโลดีดโลไว้ใส่สองโลสินะ ดีดไฮเหยียบคาดเข้าก็เป็นสองครึ่งแหมมันเป็นเลขสี่แล้วจริง มันเป็นสิบหกเกียร์เด้ เลขสามเนาะ บ่ต้องเคาะไปมันอยู่อยู่ครึ่งครึ่งนี่แหละยู่ยู่ไปมันบ่ไปเลยสาม สี่ ใส่เลขห้าก็เคาะไปปึ๊บนี่มาแปะนี่แหละมันอยู่นี่แหละ ดันมาทางห้าตัวเขาหน่อยนึงแล้วก็เลขห้าปึ๊บ หก เออเลขเจ็ดยู่ไปเจ็ด แปดเออมันมีแต่เท่านี้เลขนะ มีแต่สี่ห้องตัวนี้เป็นตัวเครื่องมันจะซื้อเจ็ดเครื่องแปดเครื่องนี่นะ เข้าใจง่ายๆเนาะไม่ต้องงงว่าหนึ่งฮอตสิบหกดอกเอาหนึ่งเครื่องสองเครื่องนี่แหละง่ายดี เนี่ยสมมติเรายืนเลขหนึ่งเราบ่อยากดีหนึ่งเครื่องเราก็ใส่สองเลย แหมเนาะสองบ่อยากใส่อันสองเครื่องเราก็ไปสามเลยก็ได้นี่มานี่เป็นสามดึงมานี่ก็เป็นสี่ แหมเนาะสี่ปุ๊บนี่สี่โลนี่ก็สี่ธรรมดา ดีดหายขึ้นปุ๊บเหยียบคาดเป็นสี่เครื่อง สี่หายนั่นเองเนาะ เข้าใจเนาะง่ายๆ ZF คันตั้งไล่แท้ๆหนึ่งใส่ไปเทละเลขนี่ ฮอดแท้เนาะสิบหกเกียร์ <laughs> เข้าใจเนาะวิธีใส่เกียร์ใส่หยัง ตัวนี้แม่นปุ่มซับโป้งเนาะ กดลงมา ตัวนี้แม่นกดซับ ไว้ตอนลงภู บางคนถามว่าซอบดีจั่งใดเนาะมันจะเฮ็ดให้อั่นอ่าเวลาตอนเราลงภูคือเราลงเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดก็ว่ากันไปเนาะเรากดซอบเข้าไปมันจะจักนี่อื้อลงหน่อยหนึ่งคันเลขต่ำเท่าใดแฮ่งอื้อดีเนาะ เลขหนึ่งเลขสองเท่าใดแฮ่งแบบหัวซักเลยกดเข้าไปแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยบ่ต้องเหยียบเบรกเลยเนาะ ส่วนตัวนี้เป็นตัวรีทาร์ด มีหกระดับ พักตัวทับอีทเนี่ยจะเป็นออโต้เนาะมันจะทำงานเอง มันไหลแห้งมันก็ทำงานแห้ง ส่วนลงมาอีกปุ๊บมันจะเป็นเขาเลือกระดับมันตัวนี้อยู่ระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ บ่กดมาอีกปุ๊บสองห้าปุ๊บห้าสิบ เจ็ดสิบห้าเห็นนะเก้าสิบลงมาสุดแหน่ ประมาณนี้เนาะ มันจะทำงานเฉพาะต่อรถอ่ารถแล่นไวหรือว่า อ่าเกียร์หมุนไวๆเนาะรอบเฟืองท้ายหมุนไวๆนะเขาไวขึ้นแบบเกียร์มันหมุนไวแล้ว ตัวนี้มันจังอยู่ดีเนาะถ้ารถเขาลงเลขหนึ่งเลขสองนี่บ่มีผลเนาะเพราะว่ามัน มันปิ้นซ่าเกียร์มันปิ้นซ่า เพราะว่าเบิ่งอันคลิปอันต่างประเทศแล้วแม่น เขาเจ้าสายให้เบิ่งทางในมันเนาะแล้วแม่นอิหยังเอาน้ำมันไปอัดเข้าใบพัด น้ำมันอัดเข้าไปแล้ว เฮ็ดให้เกียร์อืด เอาน้ำไปเลี้ยงเนาะ ส่วนจอตัวนี้เป็นจออัน อ่าเปิดกระจายก่อน ตัวนี้เป็นจอ จี พี เอส มาจากจีนเนาะเป็นภาษาจีนเนาะบ่ฮู้เรื่องหรอก อันห้องเอิกอากอันนี้ล่ะบ่ ห้องเว้าภาษาจีนนะ <laughs> เป็น จี พี เอส ไม่บอกแผนทองแผนที่นะอย่าว่าไปจอสัมผัส และนัดขึ้นเอามาขึ้น <laughs> สนใจแล้วนะ ตัวนี้ก็เป็นอันพัดลมพัดลมไฟบ้านเขานี่แหละ พัดลมใช้ไฟสองร้อยซาวปกติบ้านเขา เสียบไฟเนาะ เสียบเข้าไป เปิดก็ได้ แหม ไว้ยามบ่อยากเปิดแอร์เนาะก็เปิดพัดลมเนาะประหยัด <laughs> กลางคืนก็เปิดพัดลมนอนเบิดคืนเนาะ ตอนเช้าติดสบายนะหม้อไฟใหญ่ อ่าลืมบอกหม้อไฟนะหม้อไฟเขาเป็นหม้อไฟ สองร้อยแอมป์ นี่ตู้ไว้ฟังเพลง ประหยัดไฟเนาะ เครื่องเสียงนี่เศร้าลิ้นละเมื่อยละ <laughs> อ่าส่วนตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นตัว ดึงเบรกหาง อันนี้ตัวเบรกล็อกรวม อันนี้ดึงเฉพาะหางเนาะ อันนี้เวลาเขาอยากเบรกเฉพาะหางเวลาทางมือทางอย่างบ่ดึงซอยเวลาหางยู่เนาะ เรื่องเรื่องเบรกนี่มันเบรกมันรวมกันอยู่แล้วเนาะตอนเขาเหยียบเบรกอยู่ลุมวุดเบรกตีนเนาะปึ๊บทั้งหัวทั้งหางมันกินพร้อมกันอยู่แล้วเนาะแต่ตัวนี้มันตัวนี้เขาใส่เสริมมาดึงเฉพาะหางตัวนี้เข้าใจเนาะอ่ะเบิ่งตู้เย็นเท่านั้นบัดนี้อันนี้ตู้เย็นถ้าราคาตัวนี้หลักหมื่นพอได้แพงเลยตัวนี้มันรุ่นใหญ่ไส้ใหญ่สุดเนาะเอาไว้ห้องแถวได้สบายเลยตู้เย็นนี้ใช้ไฟอ่า เด ซี แล้วก็ เอ ซี เนาะก็คือไฟใช้ไฟรถก็ได้ใช้ไฟบ้านก็ได้ได้ทั้งสิบสองโวลต์สิบสี่โวลต์แล้วก็ไฟสองร้อยสามตัวนี้เขาใช้ไฟสิบสี่โวลต์เสียบขี้ออกยาเลยมีไฟขึ้นปึ๊บตอนนี้ลงฮอตสองแล้วหมดปิดไว้ก็ได้เนาะปิดไว้มันเป็นปุ่มสัมผัสกดจึ้งดับเนาะให้ตู้เย็นก็มีเฉพาะน้ำมีแต่น้ำเนาะพวกน้ำพวกนมไปนั่นแหละมีให้กินยามเวลาหิวน้ำเย็นๆเนาะใครอยากได้ถามได้เนาะ <laughs> มีบอลสั่งให้มีบอลให้สั่ง <laughs> บ่ได้สั่งให้ได้สั่งเอง <laughs> ส่วนเทิงนี่ก็เป็นพวกบอลไว้เครื่องไว้อย่างไปเนี่ยพวกกล่องคือกันเนาะไว้เครื่องพวกเครื่องใส่แหละรถเฮามันเน้นใช้งานรถเฮาบ่ได้เข้าบ้านเนี่ยตอนแรกเราเบรกนี่แห้งแล้วเลยคือแลนอยู่นี่ยังสบายเนาะเงือพุ่นเขาก็มีบอนผักอันนี้ก็ขนมเนาะพวกขนมพวกมีพวกอย่างไปท่านละไปกินมีอ่าลืมบอกเนาะอันไฟนี่เขาใส่นี่มันมีหม้อยกอยู่ในเนาะเอาหม้อยกเสื่องไว้นี่เป็นเป็นหม้อยกไฟจากหม้อแปลงไฟนะเขาเอิ้นหม้อแปลงไฟไฟเซาซีเป็นกลายมาเป็นไฟบ้านเขาไฟสองร้อยสาวตัวนี้เป็นหม้อยกอ่าหม้อแปลงห้าพันห้าร้อยวัตต์มันจะใส่หม้อน้ำร้อนนี้ได้สบายเลยใส่พวกหินเจียบ่พวกสว่านเนี่ยได้สบายน้ำร้อนนี้มันกินไฟหลายเนาะก็มีพวกกล้องอันนี้ก็เป็นกล้องเดิมๆเนาะข้างในบ่ได้เฮ็ดหยังหลายบ่อยากวนมันบัดมีเวลาดีๆก็มีเงินดีๆกันนะเพราะว่ารถนี่เราก็หาซื้อมาปีนี้งบก็มันหลายแนวเฮ็ดเนาะมันต้องเบิ่งใจรถไปก่อนคือตอนแล่นแรกๆก็เห็นแล้วเฟืองท้ายแตก <laughs> มีเงินมีคำเนาะอันนี้ก็เพราะอยู่รอดไปเปิดแอร์ให้เบิ่งกัน อึ๊บเปิดแอร์จะเปิดรีโมทหรือว่ากดปุ่มเทิงเลยก็ได้แน่เห็นปะได้ยินเสียงปะแอร์เนาะประมาณนี้ปุ่มเทิงปุ่มลงจะเป็นปุ่มปรับอุณหภูมิ ส่วนข้างซ้ายขวาจะแม่นอ่าจะไดพัดลมความแรงของพัดลมความแรงของพัดลมเนาะปรับได้เดี๋ยวรอมันจักหน่อย ตอนเปิดทวิตมันจะเป็นออโต้มันจะบักแฮงแหละลมออกบางแฮงแล้วมันจะเปิดจำเลย อุณหภูมิบ่ได้เด้มาเนี่ยจะไล่อุณหภูมิลงเปิดก็คือได้สบายเนาะบ่มีจักก็เปิดได้เนาะบ่มีจักปั่นไฟก็เปิดได้ ถ้าบ่ไฟหน่วยใหญ่คืออันของข้อยนี่หม้อไฟสองร้อยเนาะคือแบบ อ่า คือแบบอันตอน ตอนเช้าเราแล่นรถเบิดมื้อหรือว่า อ่าฮอดอัน คือว่าได้ได้ออกเที่ยวซะออกเที่ยวไปแล้วบัดเราจอดแล้วแม่นคืนนั้นแม่นสบายนะเปิดแอร์ได้สบายอ่ะมีเท่านี้แล้วเนาะรถนี่บ่มีหยังหลายหมดเท่านี้ล่ะรถเน้นใช้งานเนาะบ่ได้เน้นแต่งโชว์ไปเนาะแต่งแต่งญ้อนว่าใจมัก <laughs> แต่ความสุขเราก็เฮ็ดไปเนาะอ่ะเดี๋ยวสิได้จบเท่านี้เด้อบัดนี้ถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์ให้แหน่เนาะถูกใจก็กดแชร์ให้แหน่พอได้เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปเนาะเพราะว่าเฮ็ดคลิปนี่โอ้ช้าเหลือเกิน เพื่อสิลงได้แต่ละคลิปบ่แม่นง่ายเนาะต้องได้ตัดต่อต้องได้อัปบัดนี้เดี๋ยวนี้อัปมีปัญหาสามคลิปแล้วเนาะอัปลงแล้วไฟล์คลิปมันไฟล์ YouTube มันประมวลผลมันบ่เป็น Full เอช ดี มันนี่มันเบิ่งมันได้แต่ สามร้อยหกสิบ พี แล้วมันมัวเนาะก็ยังสิลองคลิปต่อไปกำลังสิเอาลงอยู่ ถ้ามันมีปัญหาเราจะบ่ได้เอาลงเนาะจะซอกแก้ไขได้เพราะลงไปมันก็มันก็มัวเนาะเบิ่งมันก็บ่คักปานใดมันก็บ่มีคนอยากเบิ่งยอดวิวก็ลดลงเนาะถ้าบ่ลงดีกว่าเนาะ <laughs> แก้ไขได้ก็จะลงต่อก็แก้ไขบ่ได้บ่ฮู้ทางสิเฮ็ดละถ้าแก้ไขบ่ได้มีแต่ท่า GoPro มาเนาะถ้า GoPro มาแล้วใส่ลงในคอมลองเบิ่งเพราะคอมมันก็มีละมีครบเนาะอยู่รถนี่โดรนก็มีคอมก็มี <laughs> เอาผู้ใดมาก็กดไลค์นะถูกใจก็กดแชร์กดติดตามให้ได้เนาะอยากฮู้หยังถามได้เนาะคอมเมนต์ถามเลย ตอบทุกคอมเมนต์เดี๋ยวมื้อนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้ออ่าก่อนเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.